ริงๆ เห็นแล้วยังอยากได้เลยนะฮะ นอกจากนั้นก็มีแฟนบอลตัวจิ๋วๆตัวน้อยๆนะครับ ทั้งเด็กผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยก็เข้ามาร่วมกิจกรรมอันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทางซาอุเนี่ยเขาให้แต่ละสโมสรเนี่ยทำการส่งเสริมนะครับ ประชาสัมพันธ์การแข่งขันนะครับ แต่ละทีมก็จะมีเรื่องของภาพนะครับคลิปวิดีโอออกมาแจกนะออกมาแบบว่าให้ดูนะครับให้ชาวโลกได้ชมกันผมก็ไปเอามาดูนะฮะเพราะว่าอันนี้ประทับใจมากเลยอยากให้บอลไทยมีอย่างนี้บ้างนะครับเราจะได้พัฒนาไปด้วยกันนะครับอาจจะมีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้มีการสื่อสารออกไปนะครับให้ต่างชาติเห็นนั่นเองนะครับต่อมานะครับไปดูข่าวต่อสัญญาเล็กน้อยนะครับอันนี้ตัวดังจากอัลนาเซอร์นะครับสุลต่านเอากำนำนะครับแบ็คขวาจอมบุกนะฮะต่อสัญญาจากอัลนาเซอร์ถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับจากสถานการณ์นะครับของความไม่สงบในอิสราเอลนะครับไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้ก็ทางซาอุเนี่ยอยู่ไกลนะฮะอยู่ไกลจากอิสราเอลประมาณ หนึ่งพัน กิโลเลยเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีผลอะไรเท่าไหร่ใน